วิธีสมัคร TikTok Shop ให้ TikTok ธรรมดาธรรมดาของเรากลายเป็นร้านค้าขายของได้นะครับ เอาสินค้าคนอื่นมาขายได้ เอาสินค้าจากผู้ขายมาเป็นมาทำเป็น Affiliate ก็คือทำเป็นนายหน้าขายได้ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ ใครที่มีโปรไฟล์เป็นของตัวเองแล้วนะ มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ให้สังเกตจุดนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นนะอ่าให้สังเกตตรงนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าฟังก์ชันอันนี้เรายังไม่มีรูปตะกร้าสินค้าหรือว่า TikTok Shop เนี่ยนะให้เราทำการสมัครง่ายๆนะครับ กฎของการสมัครก็คือ คนที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วนะสามารถสมัคร TikTok Shop ได้นะสามารถเป็น TikTok Shop Creator ได้นะอ่า TikTok Shop Creator ก็คือคนที่สามารถเอาสินค้าของอื่นของคนอื่นนะนะของผู้ขายเนี่ยมาโปรโมททำคลิปวิดีโอขายได้นะแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นที่เขาได้กันเยอะๆนั่นแหละนะครับ วิธีสมัครง่ายๆนะทุกคนเริ่มจากตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับอ่ากดเข้าไปได้เลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วระบบจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่เครื่องมือผู้สร้างนะครับ กดไปที่เครื่องมือผู้สร้างอ่าจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะ ในจอมือถือของเราจะเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วจะเห็นคำว่า TikTok Shop สำหรับ Creator นะครับอ่ากดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะพอกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะพามาหน้านี้นะครับ เขาบอกว่านำเสนอผลิตภัณฑ์ด้วย TikTok Shop นะครับ เห็นด้านล่างไหมทุกคนนะครับ กดนำไปใช้ได้เลยนะครับ พอกดนำไปใช้แล้วนะครับ เขาก็จะถามว่าเริ่มสร้างรายได้เลยไหมนะครับอันนี้ยินดีด้วยคุณสามารถขายสินค้าและสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ กดเริ่มสร้างรายได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดไปนะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนบอกเราว่าอ่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร เราจะไปสร้างบัญชีเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะนะครับ หรือว่าขั้นตอนที่สองก็เพิ่มสินค้าและโปรโมทมันได้เลยนะครับ กดไปยังขั้นตอนที่หนึ่งได้เลยนะครับ พอกดไปนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากใครที่เข้ามาใน TikTok นะครับ จะเคยได้ยินปัญหาของคนที่บอกว่าถอนค่าคอมมิชชั่นไม่ได้เลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราใส่ตัวนี้แหละผิดนะครับ มันก็คือตั้งค่าบัญชีเพื่อรับค่านายหน้านะครับ ตรงนี้นะครับชื่อของเรานะครับให้ใส่ชื่ออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมีคำนำหน้านะไม่ต้องมีนายนางสาวนะครับ ใส่ชื่อไปเลยนะครับ ของผมเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าใครจะใส่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ อ่านามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ เอาให้ถูกนะครับ ทุกคนให้ถูกห้ามผิดแม้แต่คำเดียว ถ้างั้นเราจะถอนค่าคอมมิชชั่นไม่ได้นะครับ อ่า จากนั้นพอใส่แล้วปุ๊บเขาก็จะถามว่าตรวจสอบชื่อของคุณอีกครั้งนะเขาก็จะให้เราตรวจสอบนะ ถ้าตรวจสอบแล้วมันตรงนะครับ กดส่งได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับ เขาก็จะบอกว่าสร้างบัญชีสำหรับรับค่าคอมมิชชั่นแล้วนะครับ เพิ่มสินค้าเพียงหนึ่งชิ้นเพื่อโปรโมทสินค้าของคุณนะครับ กดเพิ่มสินค้าด้านล่างนะครับ พอเพิ่มสินค้าปุ๊บระบบจะพาเราไปยังหน้า TikTok Shop นะครับ คือนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเสริมไปเลยแล้วกันนะครับ เราจะไปเอาสินค้ามาขายนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ เลื่อนมาด้านล่าง เราจะเห็นสินค้าเยอะเลยนะครับ ถ้าใครที่แบบมีสินค้าในใจอยู่แล้ว อยากได้สินค้าชิ้นไหนก็ช่างนะนะเอามาขายเนี่ยพิมพ์หาได้เลยตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นไมค์อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ อันนี้เขาพิมพ์หาลูกกลิ้งเก็บฝุ่นนะครับ จากนั้น ลงมาด้านล่างเราจะเห็นค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้รับนะครับ อันนี้สามบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับอ่า ถ้าเราอยากได้เรากดเพิ่มได้เลยนะครับ ถ้าเรากดเพิ่มนะทุกคน กดเพิ่มปุ๊บนะครับ เขาก็อาจจะมีข้อความเด้งขึ้นมาให้ดูสักหน่อยนะครับ คุณพร้อมโปรโมทสินค้าแล้วนะครับ กดตกลงไปเลยถ้ามีอะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าเรากดเพิ่มแล้วนะครับ เราจะ เราจะเห็นสินค้าเราอีกทีในหน้าโปรไฟล์นะครับ อ่า หน้านี้นะเรากลับไปใหม่ก่อน อ่า ถ้าเราอยากได้ชิ้นไหนกดเพิ่มได้เลยนะ กดเพิ่มอ่า แบบนี้เนี่ย จะเห็นคำว่าเพิ่มแล้วแบบนี้นะครับ เป็นตัวสีเทาๆไม่ชัดนะ ถ้ายังไม่เพิ่มจะเป็นตัวสีแดงๆแบบนี้นะครับ กดเพิ่มไปได้เลย อยากได้ชิ้นไหนไปขาย กดเพิ่มได้เลย พอกดเพิ่มแล้วนะครับ เรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ หน้าโปรไฟล์ของเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เห็นอะไรหรือเปล่าทุกคนนะ มีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือเขาเรียกว่าตะกร้าสินค้าหรือว่าระบบ TikTok Shop นั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปควบคุมระบบข้างในนะครับ กดเข้าสู่ไปควบคุมระบบข้างในเลยนะครับ สามารถไปเพิ่มสินค้า หลากหลายรายการเข้ามาจะเลือกกี่ชิ้นก็ได้นะครับอ่าสินค้าก็จะเข้ามาอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าสินค้าที่เราเลือกนะจะเข้ามาอยู่ในร้านเรานะครับ อันนี้นะครับ สินค้าแบบนี้แหละ ตัวนี้แหละ ที่เข้ามาอยู่ในร้านเรานี่เราสามารถเอาไปทำคลิปวิดีโอโปรโมทสินค้าตัวนี้ แล้วถ้าเกิดมีคนคลิกหรือว่ากดเข้าไปซื้อนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะโดยที่ไม่ต้องส่งของไม่ต้องแพ็คสินค้านะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องของการส่งของเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะมาลงลึกวิธีการเพิ่มสินค้าเข้ามาทำยังไงให้เรา เลือกสินค้ายังไงให้มันขายดีขายได้นะครับ เทคนิคการขายต่างๆ เดี๋ยวเอามาแชร์ให้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ สวัสดีครับ